สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง BasicCom Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับ วิธีการสร้างระบบ Login นะครับ Logout และระบบสมาชิกนะครับ ด้วยโปรแกรม Wordpress นะครับ ว่าทำยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับในการสร้างระบบสมาชิกนะครับ ให้เราไปโหลดปลั๊กอินเพิ่มนะครับ โดยไปที่ปลั๊กอินนะครับ แล้วก็เลือกเพิ่มปลั๊กอินใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พิมพ์คำว่า Simple Member ลงไปนะครับ ตามนี้นะครับ ก็จะขึ้นปลั๊กอินตัวนี้ขึ้นมาครับ Simple Membership นะครับ ให้เราคลิกไปที่ปุ่มติดตั้งตอนนี้นะครับ ก็ทำการรอการโหลดของปลั๊กอินนะครับ ถ้าเสร็จมันจะขึ้นว่าใช้งานนะครับสำหรับปุ่มนี้นะครับโอเค ตอนนี้โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ขึ้นว่าใช้งานนะครับ แล้วก็กดใช้งานเลยครับ เมื่อกดใช้งานนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มขึ้นมาครับ นี่ครับ ดับเบิลยู พี Membership นะครับ ขึ้นมานะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราไปกำหนด Member Level ก่อนนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเวลาสมัครสมาชิกจะให้เข้าไปเป็น Member แบบไหนนะครับ ก็ไปที่ ดับเบิลยู พี นะครับ Membership นะครับ ตัวที่สองนะครับ เสร็จแล้วกดคลิกครับอ่าเสร็จแล้วก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มี ไอ ดี อะไรเลยนะครับ ให้เราสมัครนะครับ วิธีการ add level ไอ ดี นะครับ ก็ไปที่นี่ครับ add level นะครับ เสร็จแล้วก็ผมจะสร้างเป็นฟรีแล้วกันนะครับ free นะครับ member แบบฟรีนะครับ แล้วก็ default WordPress role ก็เป็นสมาชิกรับข่าวนะครับ แล้วก็เวลาในการหมดอายุนะครับ ก็เลือกตัวแรกนะครับ ไม่มีเวลาในการหมดอายุนะครับ เสร็จแล้วกด add ได้เลยครับ โอเค เราก็จะได้ ไอ ดี มานะครับ ไอ ดี เป็นเลขสี่นะครับ ถ้าปกติถ้าสร้างใหม่เลยเนี่ย ไอ ดี จะเป็นเลขสองนะครับ แต่กรณีนี้ผมเคยสร้างไว้แล้วนะครับ มันก็เลยรันไปที่สี่ก่อนนะครับ ก็จำ ไอ ดี ตัวนี้ไว้นะครับ เพราะเวลาเรา add การ register เนี่ย เราต้องใส่ ไอ ดี ตัวนี้นะครับ เพื่อจะให้ระบบรู้ว่าจะเพิ่ม ไอ ดี ตัวไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขอสร้างอีกหนึ่งเลเวลนะครับ ก็ไปที่ add level นะครับ ก็เป็นแบบพรีเมียมมาแล้วกันนะครับ P R E M I U M นะครับ Default WordPress ก็เป็นสมาชิกรับข่าวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็การหมดอายุนะครับกำหนดให้อ่าให้เป็นสักที่ตัวที่สองนะครับ เลือก สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ คือ หนึ่ง ปีแล้วกันนะครับสำหรับพรีเมียมนะครับ เสร็จแล้วกด add new member level นะครับ โอเค ตอนนี้เราได้สมาชิกแบบฟรีและพรีเมียมแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมากำหนดนะครับว่าสมัครสมาชิกเนี่ยจะให้ข้อมูลเข้าเป็นสมาชิกแบบไหนนะครับ ก็ไปที่ setting ครับ setting นะครับ ตรงนี้นะครับข้างล่างนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วติ๊กถูกนะครับที่ enable free membership นะครับ คือให้สมัครฟรีได้นะครับ ถ้าติ๊กตัวนี้ก็สามารถสมัครสมาชิกแบบฟรีได้นะครับ แล้วก็ free member level นะครับ ก็กำหนดว่าเลขไหนนะครับ ก็คือที่จะเป็น ไอ ดี ฟรีนะครับ เมื่อกี้เราสร้างเป็น สี่ ก็ใส่ สี่ ลงไปนะครับ เพื่อจะให้ระบบรู้นะครับในการสมัครสมาชิกว่าให้ add ไอ ดี ไหนเข้ามาในฐานข้อมูลนะครับ ก็ประมาณนี้ ติ๊กแค่สองอย่างนะครับ ติ๊กถูกแล้วก็ใส่เลเวลที่ต้องการให้สมัครนะครับ แบบฟรีผมเป็นเลขสี่ก็ใส่เลขสี่นะครับ ถ้าเป็นเลขสองก็ใส่เลขสองนะครับ โอเค คราวนี้ก็เลื่อนลงมาเลือกบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ เซฟโอเค ตอนนี้ระบบเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับ ต่อไปเราไปที่ ต่อไปนะครับ ให้เราไปที่รูปแบบเว็บนะครับ เราเลือกปรับแต่งครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีเมนูเลยนะครับ ก็ไปที่เมนูนะครับ เลือกสร้างเมนูนะครับ เพื่อสร้างเมนูใหม่ในการจัดการเว็บนะครับ เสร็จแล้วติ๊กเดสก์ท็อปนะครับ แต่ละธีมจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมใช้ธีมแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเลือกถัดไปครับอ๋อตั้งชื่อก่อนนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ผมชื่อง่ายๆครับ เมนูแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปครับ เสร็จแล้วก็คลิกคำว่าเพิ่มรายการนะครับ เพื่อจะใส่ลิงก์เข้าสู่เมนูด้านบนนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมานะครับ จากมีแค่หน้าแรกตัวอย่างในแค่นี้นะครับ แต่อันนี้มี password reset profile login registration นะครับ เห็นไหมครับ มันมีเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าเราโหลดฟังก์ชันของ member นะครับ เข้ามาใช้นะครับ โอเค เราก็บวกเข้ามาครับ member login profile password reset registration นะครับ นะเอาหน้าแรกด้วยนะครับ หน้าแรกสลับขึ้นมาด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเรียงแบบนี้นะครับ ถ้าจะใส่ให้เป็นเมนูย่อยก็เราก็ปรับนะครับ เยื้องนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ login member มีเมนูย่อยเป็นพวก profile reset registration นะครับ คือสมัครสมาชิกนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนนะครับ ชื่อลิงก์นะครับ เป็นภาษาไทยก็เปลี่ยนได้นะครับ คลิกที่รูปลิงก์นะครับ นี่ครับ ให้มันขยายลงมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ เสร็จแล้วกดเผยแพร่ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองรันให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ไปที่เยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ลิงก์หน้าแรกแล้วก็ระบบสมาชิกนะครับ คลิกไปที่โปรไฟล์ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ ต้องผ่านการล็อกอินก่อน Reset Password แล้วก็ Registration นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค กลับไปที่หน้าควบคุมนะครับ แล้วก็รูปแบบเว็บปรับแต่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มอีกหน้าหนึ่งนะครับ ไปที่เมนูนะครับ แล้วก็เลือกเมนูนะครับ บวกเพิ่มรายการนะครับ อ่าเป็นจอห์นนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ จอห์นอัสนะครับ กดเผยแพร่ครับ ก็จะได้หน้าประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะมาลองทดสอบสมัครสมาชิกกันเลยนะครับ ก็ไปที่ BasicCom นะครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับ เข้าสู่ระบบเลือก Registration นะครับใส่เป็น Test สามแล้วกันนะครับ อีเมลนะครับเปลี่ยนอีเมลหน่อยนะครับ Password ชื่อนามสกุลนะครับ เสร็จแล้วกด Register นะครับ โอเค ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ครับ Login สำเร็จนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะลองเข้าสู่ระบบนะครับ ดูว่าที่สมัครเมื่อกี้เนี่ย เข้าได้หรือเปล่านะครับ ล็อกอินนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราต้องล็อกเอาท์นะครับ แอดมินก่อนนะครับ ถึงจะสามารถล็อกอิน user อื่นได้นะครับ ที่ขึ้นแบบขึ้นแบบเมื่อกี้เนี่ยแสดงว่าเรายังไม่ทำการล็อกเอาท์ในส่วนของแอดมินนะครับทำให้เราไม่สามารถล็อกอินได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองล็อกเอาท์ให้ดูนะครับ ก็ไปที่หน้าควบคุมนะครับ แล้วเลือกออกจากระบบนะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปจะลองล็อกอินดูอีกรอบนะครับ ว่าเข้าได้ไหมนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ล็อกอินนะครับ เห็นไหมครับ เข้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นระวังด้วยนะครับ ถ้าเราจะไม่ล็อกเอาท์แอดมินนะครับ เราก็จะไม่สามารถล็อกอิน user อื่นได้นะครับ เมื่อล็อกอินแล้วเราก็สามารถเข้าไปดูโปรไฟล์ได้นะครับ ข้อมูลนะครับ ในการสมัครของสมาชิกนะครับเนี่ยมีรายละเอียดมากมายเลยนะครับ สามารถกรอกเพิ่มได้นะครับ รวมไปถึงการเปลี่ยน password นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับล็อกอินนะครับ โอเคครับ เมื่อเราสามารถล็อกอินได้แล้วนะครับ สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการสร้างล็อกเอาท์กันบ้างนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามานะครับ เมื่อเราคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ ปกติจะมีให้เรากรอก username password นะครับ แต่ถ้าล็อกอินแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดล็อกเอาท์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะหายากใช่ไหมครับสำหรับคนที่ใช้นะครับ ยากต่อการใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการสร้างปุ่มล็อกเอาท์นะครับ มาใส่ไว้ในเมนูทำยังไงนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ให้เราคลุมดำนะครับ คลิกขวา Copy นะครับ เลือกคัดลอกที่อยู่ลิงก์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่หน้าควบคุมนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นแอดมินก่อนนะครับ เพราะว่า User นี้ไม่สามารถปรับแต่งได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เมื่อมาหน้าควบคุมแล้วก็ไปที่นี่ครับ รูปแบบเว็บนะครับ แล้วก็เลือกปรับแต่งนะครับ แล้วไปที่เมนูนะครับ แล้วคลิกที่เมนูที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วเลือกเพิ่มรายการนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกบนสุดครับ ตรงนี้ครับ ปรับแต่งลิงก์นะครับ คลิกครับ เสร็จแล้วก็จะให้ใส่ ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ใส่ ยู อาร์ แอล ที่เรา Copy เมื่อกี้ลงไปนะครับ วางลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อลิงก์นะครับ เป็น ออก จากระบบสมาชิกนะครับ โอเคนะครับ ออกจากระบบสมาชิกนะครับ เสร็จแล้วกดเพิ่มเมนูนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะได้ลิงก์ออกจากระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วกดเซฟโดยการเผยแพร่ครับ โอเค เสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้าเว็บของเรานะครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับ ผมล็อกเอาท์ก่อนนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ อ๋อ ไม่ใช่ลิงก์นี้นะครับ อ่า เข้าสู่ระบบ ล็อกอินนะครับ โอเค คราวนี้ทดสอบปุ่ม ตอนนี้อยู่ในระบบนะครับ ผมจะลองกดออกนะครับ ออกได้ไหมนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ เท่านี้เราก็สามารถสร้างปุ่มออกจากระบบได้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการสร้างระบบ Login นะครับ แล้วก็ Logout สมัครสมาชิกด้วย WordPress นะครับ ก็หวังว่าผู้เรียนนะครับ คงจะนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้าง WordPress ได้มากก็น้อยนะครับ ถ้าถูกใจนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ ช่อง BasicCom Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ